ความเดิมจากตอนที่แล้วทีม brighton ของโค้ชประหยัดได้กอบโกยชัยชนะต่อเนื่องมาเป็นนัดที่ 10 ติดต่อกัน เป็นฟอร์มที่ดีที่สุดในการคุมทีม brighton ของโค้ชประหยัด และหนึ่งในนั้นเป็นการชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด หลังจากคลิปนี้ก็จะเหลืออีก 4 EP นะครับ ก็จะจบภาค 2022 แล้วนะครับ และเราก็จะย้ายไปภาค 2023 ต่อเลยนะครับ ที่เหลือนี่เป็นการเล่นส่งท้ายอำลา brighton กันแล้วนะครับ อยู่กับผมมานานแล้วนะ จะเป็นปีได้เลยมั้งครับ เล่นเสมือนไปคุมทีมจริงๆเลยนะฮะ โคตรนานเลยนะครับ ทางด้าน brighton ในชีวิตจริงนะครับ ก็เกรแฮมพอตเตอร์ก็ไปเชลซีเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สำคัญนะฮะไปพร้อมทีมงานคู่ใจอีก 4-5 คนนะฮะเรียกได้ว่าแทบจะยกชุดเลยก็เป็นได้นะครับ ซึ่งไม่แน่นะฮะเด็กที่แกปั้นมาอย่างมอยเซ่ไคเซโดอินอกเอมเวปูเลียนโดทอสซาพวกนี้จะมีสิทธิ์ย้ายตามตลาดซื้อขายหน้าก็ได้นะครับ ไม่แน่ครับต้องติดตามนะครับตัวพวกนี้ ซึ่ง brighton ทีมจริงๆนี่ฟอร์มกำลังมาดีนะฮะไม่รู้จะสะดุดเมื่อเปลี่ยนโค้ชนะอันนี้น่าติดตามมากครับ เดือนตุลาเรามีเตะอีก 2 นัดนะฮะแล้วก็ธันวาอีก 6 นัดนะครับรวมเป็น 8 นัดเลย ซึ่งผมจะโฟกัสไปที่เกมเตะกับเวสต์แฮมนะฮะเพราะฤดูกาลที่แล้วนะครับเวสต์แฮมเป็นทีมหนึ่งนะที่ผมเล่นด้วยแล้วเล่นยากมากครับกว่าจะชนะได้กว่าจะยิงประตูได้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งกับชุดนี้ของเราหน่อยนะฮะซึ่งในส่วนของ setting นะฮะผมจะเพิ่มระดับความยากเป็น Ultimate แล้วนะครับส่งท้ายภาค 22 กันซะหน่อยนะฮะจริงๆผมไม่เคยเล่นระดับ Ultimate เลยนะฮะผมเล่นแต่ Legendary มาตลอดนะครับเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันนะฮะว่าจะรอดไหมทางพรีเมียร์ลีกตอนนี้เราอยู่อันดับ 3 นะครับมี 22 แต้มลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 1 ยาวเลยนะครับยังไม่แพ้ใครด้วยนะฮะส่วนอาร์เซนอลลงมาอยู่อันดับ 17 เลยนะครับอาการหนักเลยนะครับตั้งแต่แพ้เราไปนะยูโรป้าเราน่าจะเข้ารอบสบายแล้วนะครับกรุ๊ปนี้เล่นสบาย ซึ่งอันดับ 2 ของกรุ๊ป F เป็นลิวอยู่นะฮะตอนนี้ไม่แน่ใจอาจจะได้เจอกันนะครับในรอบหน้านะคาราบาวครับที่จะเจอกับนอริชผมส่งชุด rotation ลงสนามโดยมีบิออนเทคกับเวลเบกนะฮะเป็นหน้าเป้า 2 กองหน้าคู่นี้สนิมเกาะทั้งคู่เลยนะครับนัดนี้ก็ยังพอมีเรื่องราวดีๆอยู่บ้างนะครับบิออนเทคของผมกลับมายิงประตูปลดล็อกตัวเองได้ในแมตช์นี้แล้วนะครับต้องรอกันมาถึง 15 นัดเลยนะครับถึงจะยิงได้นะฮะอีกคนก็คือเวลเบซิอัสครับเป็นการลงสนามนัดแรกในซีซั่น 2 เลยนะฮะก็สามารถระเบิดแฮตทริกใส่นอริชเลยครับชนิดที่เรียกได้ว่ายิงแข่งกับเลวานดอฟสกี้เออร์ลิงบาฮาแลนด์ได้เลยนะครับนัดเจอกับฟูลแลมนะครับ quick sim มานะครับชนะไป 2-1 นะครับแมตต์ฮูเมลเหมา 2 ประตูเลยฮะยิงจังเลยนะครับตัวนี้โดยในช่วงแมตช์ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมใช้ชุดใหญ่ quick sim มาตลอดเลยนะฮะซึ่งทีมชุดนี้ของเราก็สามารถ quick sim ชนะมาได้หมดเลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะผ่านเกมยูโรป้ากับ PLK มา3-2 เปรสตันก็ชนะมา 3-0 จะมาเริ่มสะดุดก็ที่เซาท์แฮมป์ตัน1-1เนี่ยนะฮะแล้วก็แพ้ลิสบอนมา 3-2 นะครับเป็นการพ่ายแพ้นัดแรกในรอบ 2 เดือนของทีมเราด้วยนะครับ ก่อนจะเตะกับเวสต์แฮมตัวเวสต์แฮมเองก็ฟอร์มไม่ค่อยจะดีด้วยนะครับอยู่อันดับ 17 แพ้ไป 7 นัดแล้วนะครับล่าสุดก็แพ้สเปอร์มา3-1ด้วยนะครับ line up ก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับหลักๆก็คือคู่กลางฮะไม่มีดีแคนไลท์กับโทมัสซูเซกนะครับเอาใครมาก็ไม่รู้ฮะน่าจะเป็นพวกดาวรุ่งนะครับหน้าเป้านี่ก็ชื่อจิมิเนสอะไรนี่นะฮะของเราก็ใช้ชุดใหญ่เราเนี่ยแหละครับทีม balance ลงตัวสุดๆนะตอนนี้เลยนะครับ เรามากันที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับสนามเหย้าของเวสต์แฮมนะฮะเวสต์แฮมเป็นอีกหนึ่งทีมที่ซีซั่นแรกผมเจอมาแล้วเล่นยากมากนะครับตัวเวสต์แฮมก็เป็นทีมที่เล่นเกมรับค่อนข้างดีนะฮะแต่เกมรุกก็จะมีโอกาสก็จะไม่ค่อยพลาดด้วยนะครับแต่วันนี้คู่กลางโทมัสซูเซกกับดีแคนไลท์ที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะฮะไม่อยู่ผมคิดว่าน่าจะไม่ตึงเท่าไหร่นะครับวันนี้เวสต์แฮมมาในแผน 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูดาเลนแลนดอฟนะครับไรอันเฟเดริกแอนเจโลออบโบนาเคิร์ซูมาเบนจอห์นสันเป็น back four นะครับโคนอร์คอเวนตี้อเล็กคราวเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กันนะครับซิลแอนนิโคลาวาลาสิกฟาโบฟอร์นาวเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับส่วนกองหน้าเป้าเป็นซานติอาโกเจมิเนสที่มานั่งตัวสำรองก็ไม่มีตัวไหนเด่นเลยนะครับเวสต์แฮมฤดูกาลนี้นะ เกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับเวสต์แฮมเป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่มเล่นก่อนนะครับ โดยซีซั่น2ที่เหลือนี้ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลยูโรป้าอย่างเดียวเลยนะครับพรีเมียร์ลีกผมก็จะเล่นตาม ที่เราเล่นไหวเลยนะครับ ส่วนเวสต์แฮมนี่คือนัดนี้ที่เล่นมาเจอนี่ก็คือ ต้องการ เคลียร์จากฤดูกาลที่แล้วนะครับข้องใจฮะเจาะยากยิบหายเลย แต่มาลองกับ line up ชุดใหม่ของเรานี่ไม่รู้ว่าเวสต์แฮมจะไหวหรือเปล่านะครับ ส่วนผมก็ต้องดูนะฮะว่าผมจะไหวกับระดับ Ultimate ด้วยหรือเปล่านะครับ จริงเล่นฟีฟ่ามายังไม่เคยเล่นระดับนี้เลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะฮะ เราขึ้นมาที่แรมสตี้ ใจเย็นครับมาให้กับบิซูมาตรงกลางมี กาเฟนแบกวิ่งแลบมาแล้วปั่นลูกนี้ เกือบได้ประตูลูกนี้วาราชิกขึ้นมา เอ้าโดนบิซูมาเราปั๊มได้ครับสวยชีมา ให้กับอนาโตวิชแล้วชิงกันสวยครับสามเหลี่ยมมาให้กับซีมาจังหวะนี้แล้วยิงลูกนี้โอ้โห โอ้ยเกือบได้เว้ย โหปกติลูกนี้ซีมานี่ไม่ค่อยพลาดนะครับหลังๆนี่พลาดบ่อยแล้วครับ <laughs> โอ้โห ดันดาวเปิดขึ้นมาลูกนี้เวสต์แฮมกองกลางเก็บได้ครับ ให้กับโคเวนตี้ ตัวนี้น่าจะเป็นดาวรุ่งนะโคเวนตี้ของเวสต์แฮมเนี้ย แลมตี้ใจกับบิซูมา ออกมาที่อาร์โน ปาดไปที่ซีมาอีกครั้งครับมีอนาตวิทมารอรับบอลกาเฟนแบกสอดขึ้นมาครับแล้วมีแม็กซิแมงข้างล่างครับส่งให้กับแม็กซิแมงเรียบร้อยครับ1-0ครับขึ้นมาเป็นแผงเหมือนเดิมเลยครับ แม่ สูตรนี้นี่แน่นอนจริงๆครับ เราทำประตูได้หลายจังหวะจากการเล่นระบบนี้เลยนะครับนี่ครับกาเฟนแบกสอดขึ้นมาแล้วก็ มีปีกแลบขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นแม็กซิแมงครับที่สับขายิงลูกนี้โอ้ยประตูเขาหลงนิดๆด้วยนะครับลูกนี้ยิงดีอยู่นะแม็กซิแมง17 นาทีแรกเราคุมเกมได้หมดเลยนะครับเวสต์แฮมยังไม่มีโอกาสบุกเราเลยนะครับ ระดับ ultimate นะฮะเราน่าจะไหวนะครับแต่เดี๋ยวลูกนี้กาเฟนแบกเสียก่อนนะครับ ใจเย็นครับเจเวนจิมิเนส ลูกนี้เขายังส่งบอลไม่ได้ครับออกมาที่ทางซ้ายมีฟอร์นาวกับจอห์นสันครับ ยึกยักกัน2คนแล้วลูกนี้มาให้กับวาลาชิกยิงลูกนี้โอ้โห เกือบมุดเหมือนกันครับลูกนี้ นี่ครับวาลาชิก เฮ้ยเล่นดีเหมือนกันนะตัวนี้เด่นเลยนะครับของเวสต์แฮมเนี่ยนี่เวสต์แฮมขึ้นมาทางขวาครับเสียลูกนี้ หลบคูคูริยาได้ไงใจเย็นครับ กาเฟนแบกเราโต้ได้ไหม เดี๋ยวก่อนดูอานาโตวิชลูกนี้เอ้าจ่ายไม่ดีอานาโตวิช จ่ายติดเขาวาลาชิก คลาวให้กับฟอร์นาล ลูกนี้ เวสต์แฮมก็พยายามจะต่อเกมขึ้นมาทางริมเส้นเหมือนกันนะครับ เขาน่าจะรู้ว่ากองกลางของเขาเสียเปรียบเราอยู่นะครับลูกนี้อนาโตวิชมาให้กับซีมาวิ่งครับลูกนี้จ่าย ออกมาหน้ามาบล็อกได้ วันนี้อานาโตวิชยังจ่ายไม่ผ่านเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวรอจังหวะครับลูกนี้เวสต์แฮมโยนขึ้นมาให้กับเสียหักเข้ามาให้กับวาลาชิกยิงลูกนี้แล้วกัสซานิก้าเซฟได้ครับโอ้โห ตัวอันตรายของเวสต์แฮมตอนนี้เลยนะครับวาลาชิก เด่นเหลือเกินนะครับตัวนี้ เปิดเข้ามาให้กับฟอร์นาลวาลาชิก แต่ออกมาให้กับโคเวตี้แล้วก็ซูมาแล้วก็เสียแล้วก็เป็นจิมิเนสยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ลูกนี้เป็นการเล่นเตะมุมแบบสั้นนะแล้วก็ต่อบอลแบบเท้าต่อเท้า4จังหวะเท่านั้นได้ประตูเลยครับ ชนิดที่ว่านักเตะ brighton เราไม่ได้แตะบอลเลยนะครับ เป็น perfect corner ได้เลยนะครับลูกนี้ สวยจริงๆครับฮูเมลขึ้นมาให้กับอาร์โน บิซูมาลูกนี้ กราเฟนแบกให้กับอานาโตวิชครับวันนี้ยัง จ่ายบอลไม่ค่อยดีนะครับกองหลังเขา รับลึก กลางเราสกัดได้ครับบิซูมาอาโนปั๊มบอลลูกนี้ได้ครับซีมามาแล้วให้กับอาโนลูกนี้ได้ยิงไหมเอ้าล้ำหน้าไปก่อนครับ โอ้โหน่าเสียดายครับเข้าอีซ้ายด้วยตรงนี้เราสกัดได้ครับกองกลางเราเก็บบอลได้หมดนะฮะวันนี้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ ลูกนี้เมสซี่แมงมาให้กับแม็กอาโนลูกนี้ซัดแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห บทจะได้ก็ได้เลยครับ ลูกนี้เป็นลูกยิง signature ของแม็กซ์อาโนเราเลยนะครับเข้าซ้ายและตะบันเต็มข้ออย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเวสต์แฮมเขาลงไปรับลึกในกรอบเขตโทษหมดเลยนะครับทำให้ หน้ากรอบเนี่ยมันมีพื้นที่พอจะส่องไกลครับ แล้วเราก็วางแม็กอาโนไว้ตรงนี้ครับ เป็นการเล่นที่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับแม็กอาโน2-1ครับ โค้ชประหยัดก็วางมาดีเลยครับเจาะไม่ได้ก็มีอาวุธแดนไกลนะฮะรู้สึกว่าเวสต์แฮม ซีซั่นนี้จะเจาะง่ายกว่าซีซั่นที่แล้วเยอะเลยครับ เพราะว่าทีม balance ของผมมันดีด้วยนะฮะ ตรงนี้อนาตวิทจ่ายมาครับ คูคูริยาคอสเข้าไปกาเฟนแบกอยู่คนเดียวครับมีแม็กอาสโน แลมตี้ลูกนี้เจาะให้อาโนอีกทีไหมไม่เข้าเหลี่ยมไม่เข้าเหลี่ยมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าให้เจอเหลี่ยมนะฮะอาโนเนี่ยหาย ลูกนี้ มาให้กับกาเฟนแบกครับ ใจเย็นนะฮะค่อยๆขึง คูคูริยามีอานาตวิทเลี้ยงบอลจ่ายไปกับอานาตวิทลูกนี้ซัด มันใกล้ตัวไปนิดนึงครับ เรายังเอาบอลมาได้อยู่ครับกลางเราเหนือกว่าครับบิสุมา อาโน กาเฟนแบกครับ มีอาโนแลบไปพื้นที่ว่างแล้วลูกนี้ให้กับอาโนแล้วส่องอีกทีไหมเรียบร้อยครับโอ้โห บอกแล้วครับอย่าให้เข้าเหลี่ยมครับ แม็กซ์อาโนยิงประตูขึ้นนำ3-1แล้วครับโอ้โหวิ่งไปดีใจกับโค้ชประหยัดเลยครับ ลูกยิง signature ของเขานี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะครับ โค้ชประหยัดดึงอาโนมาเพื่อดึงศักยภาพสูงสุดที่ brighton นี่แหละครับ กลายเป็นตัวที่น่ากลัวสำหรับทีมที่เน้นอุดต่ำไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าซื้อตัวนี้มาแก้ปัญหาลูกยิงได้ตรงจุดมากเลยครับโค้ชประหยัดนะครับ เดี๋ยวผมขยับให้นักเตะทีมเราให้เล่นกว้างๆหน่อยนะครับถึงเกมซ้ายไปขวาแทนนะครับกองกลางเราจะได้ไม่ต้องทำงานหนักมากนะครับอันนี้เราก็เซตไว้ประมาณนี้ก่อนครับเวสต์แฮมก็ขึ้นมาที่ทางขวาครับบุญเราแซะไม่ได้ครับ เซียส นี่รอจังหวะครับเปิดมาให้กับวาลาชิกครับวาลาชิกเข้ามาลูกนี้เอาเลี้ยงออกเองไปเฉยเลย ตัวอันตรายของเวสต์แฮมนะฮะตอนนี้ทางขวาก็มีทางซ้ายก็มีเลือกให้กับแม็กซิแมงลูกนี้ไปก่อนครับหลบมาหนึ่งจังหวะครับ ยังมีกาเฟนแบกรออยู่ตรงนี้แล้วกาเฟนแบกยิงอัดเข้าไปลูกนี้ติดครับอาโนเก็บได้ครับ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม <laughs> หาเหลี่ยมส่องกันครับลูกนี้ให้กับคูคูเรย่า อานาโตบิชอยู่ตรงกลางให้กับกาเฟนแบกลูกนี้ยิงติด มันเกะกะไปหมดครับนักเตะเวสต์แฮม เราทำเกมลำบากอยู่เหมือนกันนะฮะถ้าเราจะเจาะเข้าไปหากองหน้าเราเนี่ยเสียดขึ้นมาทางขวาครับโอ้ยหลบคูคูเรียเราได้เดี๋ยวลูกนี้มาเข้ามาในกรอบเกโต้เจมิเนสบิซูมาเราสกัดได้ครับ ออกมาที่แม็กซ์อาโน ซีมาวิ่งจากซีมาเอาแล้วไปเข้าตีนขวาไปให้แม็กซิแมงเฉยเลยผม กดผิดเอาลูกนี้ ยังนวลอยู่ครับเซียสโคเวนที่ วาลาชิก เซียส เป็นอุ้ยมาเร็วครับพาไม่ทันไหมกับจิมิเนสยิง โอ้ยผมต้องเปลี่ยนแท็กติกก่อนเลยครับรู้สึกเวสต์แฮมมันจะขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาใช้ 5-3-2 นะฮะจะพักตัวปีกทั้ง2ฝั่งนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีเกมสวนกลับนะเราเล่นยากอยู่นะฮะถ้าเราไม่มีเกมสวนกลับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหน้าคู่นะครับเอาบิออนเทคกับมาเลกาลงมายืนคู่กันเลยนะครับแล้วก็ขึ้นเกมทางคูคูริยากับแรมสตี้แทนนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็เอาซีมาออกนะครับเอาเลวิสดังลงมายืนเป็นกองหลัง3ตัวนะครับนี่เวสต์แฮมเตะขึ้นมายาวๆกองกลางเราเก็บได้ครับให้กับเบียนเทครับลูกนี้จังหวะมีง้างไหมลองยิงดูหน่อยโอ้โหไปไหนเลยก็ไม่รู้ครับเบียนเทค <laughs> โอ้โหฟอร์มตกจัดๆครับซีซั่น2นี่ไม่เด่นเลยครับแกเล่นยังไงก็ไม่ดีครับเวสต์แฮมก็จะเปลี่ยนเอาซานติอาโกจิมิเนสออกนะครับแล้วก็ส่งอเดมิโปโอดูเบโกนะครับลงมาแทนชื่อแม่งอ่านยากยิ่งหายเลยเป็นการเปลี่ยนหน้าเป้านะฮะเวสต์แฮมก็จะ พยายามทำประตูเราได้นั่นแหละครับ แต่ยังดูไม่ค่อยมีทรงเท่าไหร่นะฮะมีโคเวนตี้ลูกนี้ขึ้นมาให้กับ โอดูเบโปคาว ออกมาดังเราสกัดได้ครับ อาโน เดี๋ยวเราจะไปที่มาเลกาวิ่งครับให้กับเบียเทคมาเลกาวิ่งแล้วสอดไปลูกนี้ จ่ายทะลุช่องไม่ค่อยดีครับ ตรงนี้มาเลกาวิ่งทันเนี่ยนะ เวสต์แฮมขึ้นมาที่คาว มาให้กับจอห์นสัน ฟอร์นาลลูกนี้เราพยายามครับโอ้โหเราแลบมาสวยครับคาวลูกนี้ เปิดได้ด้วยแล้วให้กับวาลาชิกมงลูกนี้โอ้โห ตัวนิดเดียวครับแต่แย่งมงกองหลังเราได้ <laughs> โอ้โห ยืนตำแหน่งดีครับวาลาชิก นี่เป็นตัวที่ผมว่าเด่นที่สุดของเวสต์แฮมในนัดนี้แล้วนะครับ หาตำแหน่งยืนดีมากครับมายืนหน้าซานเชสนะฮะ เพราะว่าซานเชสเขากังวลตัวหลังเขาด้วยนะครับ ทำให้โอ้โหนี่ฮะ เวสต์แฮมว่าง2คนเลยนะครับซานเชสอยู่คนเดียวประกบ2คนนะฮะ ฮุมเมลกับดังหายไปนะครับ เป็นความผิดพลาดในการยืนกองหลังของเรานะครับแม็กซ์อาโนโอ้โหจ่ายติดครับมุมนี้ ปั๊มฟอร์นาวล่วงนะฮะ ดูเบโก้นะชื่อแม่งเรียกยากมากเลยกองหน้าเวสต์แฮมแล้วลูกนี้แลบไม้กับวาลาชิมงลูกนี้โอ้โหกาซานิก้ายังเซฟได้ครับ เด่นกว่ากองหน้าอีกครับวาลาชิกวันนี้ ตัวเดียวนี่ป่วนกองหลังเราได้เยอะเลยนะครับ จังหวะนี้อาโนเราขึ้นมาที่แลมตี้ เราน่าจะยันสกอร์นี้อยู่หรือเปล่าครับเดี๋ยวต้อง พยายามเล่นดีๆนะครับผม นี่ให้กับคริสตอฟเบเทค ขึ้นออกมาที่โคคูเรย่าคอร์สป่ะ เปิดไม่ขึ้น <laughs> ก่อนนะครับ นี่ไงคอร์โดบ้าอุ้ยมองไม่หันหลุดไปได้ครับคูคูเรย่าเข้าไม่ทันแล้วเปิดคอร์สเข้ามาให้กับวาลาซิกหลุดมาลูกเดียวแล้วชิปผ่านกัสซานิก้าลูกเดียวโอ้โห โดนตีเสมอเฉยเลยครับ นิโคลาวาลาซิกครับโอ้โหตัวเด่นของเวสต์แฮมเลยครับตัวนี้ทำแผงหลังเราทั้งแผงปั่นป่วนเลยนะครับตัวเดียวของเวสต์แฮมตัวนี้ฮะวาลาชิกนะครับ วันนี้เกมของเวสต์แฮมไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เวสต์แฮมมีนิโคลาวาลาชิกเนี่ยแหละครับที่เป็นทีเด็ดเลยนะครับเล่นดีจริงๆครับ ยิงประตูตีเสมอให้กับเวสต์แฮมในนาทีสุดท้ายด้วยครับโอ้โหเรา พลาด3แต้มเหรอวะเนี่ย โอ้นัดนี้เราอุตส่าห์เล่นดีด้วยนะครับเวลายังพอมีเหลือไหมยิงได้สักลูกไหมฮะเอา3แต้มหน่อย นาทีที่92นะฮะทดเวลา3นาทีนะมีเวลานาทีเดียว กาเฟนแบกให้กับมาเลก้ามาจากวันนี้โอ้โหแตะบอลยาวไปนิดนึงครับเลยยิงไม่ได้ครับ แม่ไม่งั้นหลุด โอ้แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะครับเราโดนเวสต์แฮมตามตีเสมอนะครับพลาด3แต้มไปอย่างน่าเสียดายนะครับแต่ก็เป็นการทดลองเล่นโหมด Ultimate ของผมด้วยนะครับก็ถือว่าน่าจะพอเล่นได้นะไม่แน่ใจฮะหรือว่าเวสต์แฮมแม่งเล่นไม่ดีไม่รู้นะฮะนัดนี้ผมเลยเล่นได้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้พรีเมียร์ลีกเราเตะมา13นัดเราพุ่งมาอยู่อันดับ2เลยนะครับตามหลังลิเวอร์พูล6แต้มเองนะฮะส่วนฟุตบอลยูโรป้าเราข้ามรอบต่อไปแน่นอนเลยนะครับต้องดูสถานการณ์กรุ๊ป F ว่าเราจะเจอกับใครต่อไปนะครับก็สถานการณ์กรุ๊ป F ก็ดูน่าจะอาจมีเปลี่ยนแปลงที่นัดสุดท้ายได้นะครับส่วน FIFA22 ของช่องเรานะฮะเหลืออีก4 EP ก็จะจบแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ brighton จะคว้าแชมป์ติดไม้ติดมือมาได้บ้างไหมไม่รู้นะครับโหอยู่กับเรามาตั้งนานนะครับจบภาค 2022 แล้วจะย้ายไปภาค 23 ต่อกันเลยนะครับอยู่กันยาวๆนะฮะช่องนี้แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ